ทั้งคู่ครับดูทรงการยืนการออกอาวุธครับคนที่ประมาทไม่ได้ครับอย่างที่ผมบอกครับว่าหมัดดีทั้งคู่ครับโอ้โหแล้วดูครับหนึ่งสองแล้วมีเตะขาตามทางด้านของมาเทียสครับ แก้ไขยังไงครับ ดูครับโอ้โหหมัดขวาของมาเทียสสั้นๆครับ
โอ้ เองก็ตามแต่เขาไม่ใช่นักชกไทยครับนี่คือความแปลกที่นักชกต่างชาติเจอกันมันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับโอ้ศอกซ้ายมาแล้ว
เอาครับแล้วโอ้ยังไงครับ
โอ้
โอ้
ขาเป็นอะไรครับ
โอ้
มาแบบดีเลยครับ
โอ้
โอ
โอ้แล้วที่สำคัญคือโดนศอกแตกไปด้วยครับ
้โห โอ้
ไหวไหมครับโอ
ไม่ไหวเล้ยครับ
ไม่ไหวครับโอ้
โอ้
มาดูครับมันเกิดอะไรขึ้นครับศอกก่อนครับอันนี้แตกแล้วนะนี่ครับเตะไปแล้วเจ็บเองครับโอ้
โอ้อาจจะมีการขาพลิกหรือเปล่าครับ
อ๋ออาจจะเตะไปโดนหัวเข่าของมาเทียสก็ได้นะครับ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ